เคยเข้ามาไหมครับ
ไม่เคยค่ะ ครั้งแรกในชีวิต อยู่มาเก้าปีเพิ่งเข้ามาครั้งแรก
เพื่อจะทำพิพิธภัณฑ์ แล้วก็เป็น แหล่งเรียนรู้ในเรื่องของด้านวัฒนธรรมไทย
นะคะสิ่งที่อยากได้มากที่สุดคือความร่วมมือหรือน้ำใจจากคนในตำบลหนองบัวที่จะมาร่วมกันสร้างตัวนี้ให้เป็นสัญลักษณ์หรือเป็นแหล่งตัวแทนของการเรียนรู้ของคนในชุมชน แล้วก็คนนอกชุมชนจะได้มาเห็นว่า
คนหนองบัวก็ต้องมีความภูมิใจ
ครับ
เพราะเรามี บรรพบุรุษหรือว่า เกจิอาจารย์ดังๆนะ
จะเห็นได้ว่าทางการมีส่วนร่วมภาคประชาชนนั้นก็มีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้ถือว่าเป็นความประสบความสำเร็จ
ศิลปวัฒนธรรมเป็นวิถีชีวิตที่ชุมชนและท้องถิ่นได้สร้างสรรค์ขึ้น เพื่อเป็นเครื่องมือในการดำเนินชีวิต รวมทั้งใช้ป้องกัน แก้ไขปัญหา และพัฒนาคุณภาพชีวิตแก่คนในชุมชน ชุมชนตำบลหนองบัวเป็นชุมชนเก่าแก่ มีหนองน้ำขนาดใหญ่ มีดอกบัวขึ้นมากมาย ทำให้ผู้คนที่ผ่านไปมา เห็นและเรียกชุมชนแห่งนี้ว่า บ้านหนองบัว ต่อมามีผู้คนมาตั้งบ้านเรือนเพิ่มมากขึ้น จึงกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ จากบันทึกของหลวงปู่ยิ้มได้กล่าวว่า ตำบลหนองบัวเป็นตำบลที่มีเจ้านายและข้าราชการผู้ใหญ่มาเยี่ยมเยียนเสมอ
สังฆังสะระณังคัจฉามิ
เนื่องจากพ่อเฒ่ายิ้มเป็นอาจารย์ชื่อดังเกี่ยวกับเครื่องรางของขลัง กิตติศัพท์ของท่านเลื่องลือไปหลายหัวเมือง